สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง AR Alpha นะครับ วันนี้ ทำตามสัญญานะครับ วันนี้จะมาทำการ custom ปืน เจ้า Infinity IMM TTG นะครับนะที่ได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับนะวันนี้จะมาทำการ custom ปืนนะครับนะอะไหล่ดังต่อไปนี้ทั้งหมดเลย นะครับนะเราจะมาประกอบกันทีละส่วนละส่วนกันไป โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย ครับผมเดี๋ยวเราจะมาประกอบท่อนบนกันก่อนนะครับ นะเริ่มด้วย โครงสูบนะครับ โครงสูบอันนี้มากับ ตัวสไลด์สไลด์ของ ที ที จี นะครับ ลูกสูบวันนี้ใช้เป็น girder นะครับ girder girder ทดสอบความลื่นไหล โอเคนะครับสปริง
เป็นงานของลูกี้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ใส่น็อต กันโค้งสูบนะครับตัวนี้ <coughs> มาทำการลองลูกสูบก่อนว่าไหลลื่นไหม โอเค ไหลลื่นดีนะครับ ก็เป็น ชุดความแม่นยำนะครับชุดความแม่นยำตัวนี้ใช้เป็นท่อ ยาว หนึ่งหกสามนะครับมิลลิเมตรของ พี ดี ไอ นะ พี ดี ไอ ท่อความกว้างอยู่ประมาณ หกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ <coughs> ท่อตัวนี้ยาวมากนะครับเดี๋ยวจะทำการ fix ท่อด้วย นี่ครับเวลา fix ท่อนะครับผมก็จะใช้เจ้า O-ring นะครับแล้วก็เทปพันเกลียวล็อกไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็สอดตัวนี้เข้าไป ท่อที่ได้ก็จะแน่นพอดีนะครับแนบ แนบประมาณนี้ นี่ผมเลือกใช้ท่อที่พอดีกับปลายลำกล้องเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ท่อตัวนี้ก็เป็นสามพอร์ตยาว ยาวขึ้นไปเลยลักษณะนี้ <coughs> ก่อนใส่ผมก็จะทาด้วย ลูคัต ลูคัตออยนะครับลูคัตออย ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เริ่มอีกที่หนึ่ง ที่ที่ โดนเสียดสีอยู่ประจำนะครับคือตรงมุมนี้ อย่าเผลอไปทาด้านในนะครับ <laughs> ด้านในนี่ยางฮอปตัวนี้ เดี๋ยวลูกจะไม่จับเอา ความแม่นยำจะหายไป ประมาณนี้ อันนี้ ใช้เป็นสปริงของ ด็อกเตอร์ Back นะครับ ด็อกเตอร์ Back แล้วก็อันนี้ของเดิมเขาแถมมาเป็น guide rod สแตนเลสตัวนี้ แต่ไม่ใช้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นของ
ลูกี้เป็น guide rod สแตนเลสแบบสองท่อน
ส่วนปลั๊ก guide rod ใช้ที่แถมมาให้นะครับ ปลั๊ก guide rod ก็ทาจระบี จระบีหรือ super lube ก็ได้นะครับ ตรงบริเวณ สปริง ให้เกิด ความลื่นไหลนะครับ ความลื่นไหล ประมาณนี้ในส่วนของท่อนบน ต่อไปมาดูท่อนล่างครับ ท่อนล่าง อันนี้ก็ อ่าตอนนี้ก็พิเศษหน่อยครับ เจาะเป็นน็อต อ่าน็อตพิเศษ เป็นน็อตแบบ มีลาย นะครับ มีลายลวดลาย เป็นน็อตที่มีขนาดอ่า สามจุดห้า นะครับ เอ็ม สามจุดห้า หัวจะใหญ่นิดหนึ่ง นะครับนะหัวเขาจะใหญ่ แล้วก็มีลายแบบนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาประกอบชุดลั่นไกก่อนนะครับ ชุดลั่นไก อ่า จะต้องทาจระบี จระบีตามส่วนต่างๆ ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ นกสับเข้าไปด้วย นะครับ ไฟฟ้าเช็คด้วยนะครับว่ามันประกบดีไหม อ่าอย่างเงี้ยแนบดี อันนั้นก็ไขปิด ได้เลย ไขพอตึงๆมือนะครับ แล้วก็ในร่องนี้ทาเดจาระบีอีกทีหนึ่ง อ่ะ ชุดลั่นไกเสร็จแล้ว ชุดลั่นไกเสร็จแล้ว อ่ะประมาณนี้ชุดลั่นไก ต่อไปก็ มาประกอบกิฟ นะกิฟกิฟตัวนี้ใช้เป็นตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมถอดจากกระบอกเก่ามา กิฟของ เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนหน้าไก หน้าไกเป็นของ เอ เอ็ม นะครับ ทรง ที ที ไอ ทรง ที ที ไอ ใส่ไปประมาณนี้ ชึบมันจะพอดีครับของ เอ เอ็ม พอดีเป๊ะของมันนะ แล้วก็ ขันน็อต ขันน็อตอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เจอล็อตหลังๆของ เอ เอ็ม มีปีนเกลียวด้วย ต้องระวัง กันหน่อยนึง สีก็ออกประมาณนี้ ออกประมาณนี้ กิฟมันจะออกสว่างนิดนึงนะครับ สว่างนิดนึง ไปก็มาใส่ชุดลั่นไกเข้าไปใน เฟรมกันนะครับชุดลั่นไก ก็จะมี disconnect นะครับ knocker แล้วก็สปริงของ knocker นะครับ ประมาณนี้ อะไรทาจระบีนะตรงนี้ก่อน เนี่ยทาจระบีในนอกร่องนี้ อีก ฝั่งหนึ่ง ทาแค่บางๆนะครับ มันถึงจะชุ่มฉ่ำนะ จากนั้นก็ ทาจระบีที่เกอร์ตอนนี้ แล้วก็ทาในร่อง ตัวนี้ แล้วก็ทาเจ้า disconnect นะครับ disconnect ทาหน้าสัมผัสที่มันสัมผัสกับ เฟรม ก็หน้าสัมผัสที่สัมผัสกับ แหนบสามชายนะครับ อืมประมาณนี้ ใส่เจ้า knocker เข้าไปชึบ สปริงตัวนี้ใส่ระวังหน่อยนะครับมันจะหลุดหาย ประมาณนี้ นี่ฮะ แล้วก็สอดลงไป อืม สอดลงไปก็ใส่สลัก ล็อกชุดลั่นไก สองตัว ประมาณนี้ครับ สีจะตลกหน่อย ทองทอง โอเคเอาละก็ประมาณนี้ นะ อ้าวลืมเจ้า ลืมเจ้า disconnect เฉย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าลืมงี้ไม่ยากครับไม่ต้องยกออกมานะ สอดขึ้นไปครับ สอดจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไป แล้วก็ใส่ ใช่ไหมอ่ะนี่เอง อ่ะแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบกันก่อน อ่ะระบบกันก่อน เอาแหนบสามชายวางลงไปครับ ระบบเปล่าๆกันก่อนว่ามันทำงานได้ไหม run-in ครั้งแรกนะครับเนี่ย run-in ในการลั่นไกครั้งแรกนะแล้วก็ใส่ สปริง hammer เข้าไป อืม ปึ๊บ reset ไก reset hammer reset ไก disconnect knocker อ่ะโอเค แจ๋วครับอย่างนี้แจ๋วเสียงแจ๋วมากเลย เสียงแจ๋วมากเลยก็ ต่อนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะประกอบชุด หลังอ่อน นะ เซฟนะครับ ไป อ่าตัวนี้แหนบสามชายใช้ของ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม แล้วก็มีการ modify นิดหน่อยนะครับ modify นิดหน่อยไปทาจระบีที่ เซฟครับ ทาจุดรอยต่อที่มันสัมผัสนะครับ ตอนนี้ทาจุดสัมผัสตรงนี้ ตรงนี้ขอเกี่ยว แล้วตรงนี้ ตรงนี้ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ใส่ สปริง อ่า ตัวนี้เป็นปิ้น อ่าปิ้น ล็อก อ๋อตัวนี้เป็นสลัก โทษทีนะตัวนี้เป็นสลัก สลัก ดันเจ้าคันค้างสไลด์นะครับ นะคันค้างสไลด์ อ่า ให้เซฟเข้าไปก่อนนะครับปึ๊บ แบบนี้ เซฟเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ เคลียร์นิดหนึ่ง จากนั้นก็ใส่เซฟค่าใส่กี้ใส่หลังออนนะครับแล้วก็ใส่เซฟอ่าใส่สลักก่อน ฟับ แล้วก็ใส่เซฟข้างซ้ายนะครับ วางลงไป แล้วก็ดันนะครับดันสลัก ฟับลงแล้ว จากนั้นก็มาใส่ เซฟข้างขวานะครับ ทำมุมใกล้ๆเคียงกัน ตรงนี้มันจะติดนิดหนึ่ง ของใหม่ ติดมุมนี้ติดมุมนี้มุมนี้ อ่าโอเค อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ เจ้าสปริงแฮมเมอร์นะครับหรือส้น ใส่แหนบ แหนบตัวนี้ทาจาระบีนะครับเราไม่ใส่ super lube นะ จาระบีในการติดแน่นหนึบๆทาเฉพาะที่มันสัมผัสเท่านั้นครับตรงอื่นไม่ต้องทานะ แค่นี้วางแหนบลงไป ประมาณนี้ ชุบใส่บอแม็กต่อลงไปนะครับ ประมาณนี้ งานนี้เอ มาใกล้จะรวมร่างแล้วนะครับ ไปก็ทา ลูคัดเพื่อความ ลื่นไหล ต่อไปก็เอาสไลด์ ท่อนบนสวมเข้าไปนะครับ ฟึบขยับนิดนึง อืม อืม ประมาณนี้ตอนนี้งานจะเข้าครับ เพราะว่าเราต้อง ใส่เจ้า ตัวนี้ เห็นไหมถ้าเราดึงมาปุ๊บสปริง เด้งบึ๋งออกมาแน่แน่ แน่ๆเลย ทีนี้เราจะต้องทำยังไง สอดไปได้ไหมไม่ได้ ฮะ เอาสไลด์นิดนึง ดูสิปิดมัน อ่ะลักษณะนี้พอได้ครับ <laughs> นึกว่าจะไม่มีหนทางแล้ว เย้ยระวัง เกือบงานจิเคลแล้วนะครับเมื่อกี้ เราก็เป็นคน ถนัดขวาซะด้วยสิ ก็เลยต้องใส่ด้านนี้ ก็ตึงมือ มันก็คือฟิตนะครับ เนี่ยฮะ มันก็คือฟิตนะครับ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องสักนิดนึงโอเคได้มุมกล้องแล้ว นี่ฮะมันก็คือฟิต คือประมาณนี้ มันก็คือฟิตฟิต อ๋อสวยไหม นะแล้ว dot ครับ มาก่อนที่เราจะติด dot กัน มันมีอุปกรณ์พิเศษครับ ถ่วงน้ำหนัก คือตัวนี้ครับ นี่ จะมาติดไว้ตรงนี้ ติดอะไรประมาณนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หนักอยู่นะ ถ้าไม่ติดจะเป็นยังไงก็เลย ถ้าไม่ติดจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอ สำรวจก่อนถ้าไม่ติดก็หนักๆนะติดก็ติด คราวนี้ติดครับมันจะเป็นรอยครับ ตอนนี้มันจะเป็นรอย เราต้อง ติดสติกเกอร์ก่อนนะฮะ ติดสติกเกอร์กันรอย กันมันก่อน ก่อนที่มันจะทำให้ส่วนอื่นเป็นรอยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมา test ยิงเปล่าดูนะครับ test ยิงเปล่า อืมประมาณนี้ มาใส่ dot กัน dot ที่จะมาใส่วันนี้ก็เป็นของซีมอนะซีมอ ซีมอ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  อ๋อ สองครับไม่มี พอดีเป๊ะ อืมนี่ครับ อืมอืม แบบนี้เลย อะไรประมาณนี้โอเคครับผม ก็มานี่นะครับมาอ่า นี่ครับ เรียบร้อยสมบูรณ์ นะครับ เจ้า Infinity IMM TTG นะครับ ตัวนี้ นะได้ลำกล้องที่ยาวขึ้นนะครับนะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพโดยการใช้ บาเรลนะท่อในที่ยาวขึ้นนะครับ นะความเนียนกริบเห็นไหมครับ อ่าอันนี้คือสี two-tone เทานะ two-tone เทา ออกประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมใส่นะครับ ให้ดูว่ามันมีเสียงอะไรไหม ถ้าไม่มันจะมีเสียงก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ มีนิดหน่อยแต่เสียงไม่ใช่เกิดจากการคอนของสไลด์นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้โอเค ก็ ยังไงก็ขอจบรีวิวนะครับ ไว้เท่านี้นะครับนะสำหรับเจ้า ปืนกระบอกนี้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบความเร็วนะครับ แปะไปให้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ